ท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย วันนี้ หลวงพ่อจะได้พูดเรื่องวิปัสสนา โดยสังเขปกถาย่นย่อ พอเข้าใจ การเจริญวิปัสสนานั้น ผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐานจะต้องรู้จักเหตุ รู้จักลักษณะ รู้จักกิจและรู้จักผลของ วิปัสสนา จิตที่ตั้งมั่นด้วยสมาธิอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นเหตุของวิปัสสนา ความรู้ความเห็นว่าสังขารไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา ตามความเป็นจริงเป็นลักษณะของวิปัสสนา ความขจัดมืด คือโมหะอันปิดบังปัญญามิให้เห็นไม่ได้เห็นตามความเป็นจริงของสังขารเป็นจิตของวิปัสสนา ความเห็นจริงส่องสว่างทั่วไปในความที่สังขารไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาปรากฏอยู่เฉพาะหน้าดังดวงประทีปส่องสว่าง อยู่ตลอดเวลานั้นเป็นผลของวิปัสสนา ท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ที่เจริญวิปัสสนาอยู่ในขณะนี้ควรจะทำความเข้าใจ กันกับคำว่าวิปัสสนาเสียก่อน คำว่าวิปัสสนาแยกออกเป็นสองศัพท์คือวิศัพท์หนึ่งปัสสะศัพท์หนึ่ง คำว่าวิ แปลว่า แปลว่ารู้แจ้ง ปัสสะแปลว่าเห็น หมายความว่าวิปัสสนา รวมความว่าวิปัสสนาแปลว่าเห็นแจ้งซึ่งรูป ซึ่งรูปนาม หมายความว่าการเจริญพระวิปัสสนากรรมฐานนั้นผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ต้อง ต้องทำให้ปัญญารู้แจ้งซึ่งรูปซึ่งนาม ว่ารูปเป็นอย่างไรนามเป็นอย่างไรเป็นต้น เพราะเหตุไรจึงจำเป็น ที่จะรู้แจ้งแทงตลอดซึ่งรูปนาม เพราะเห็นว่าการที่ไม่รู้รูปนาม ทำให้คนเราทั้งหลายหลงรักหลงใคร่ หลงอยากได้หลงชัง หลงติดอยู่ในสมมุติบัญญัติไม่รู้ปรมัตถ์ และการไม่รู้รูปนารูปนามนี้เองทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น การรู้การรู้รูปนามทำให้คนเราหมดตัณหามานะทิฏฐิสิ้นอาสวะกิเลส ให้บรรลุมรรคผลนิพพาน ตัดกำปงของวัฏสงสารได้เด็ดขาดไม่หมุนเวียนต่อไป เหตุนั้นจึงจำเป็น ต้องรู้รูปนาม ด้วยความเป็นจริง ทำอย่างไรจึงจะรู้รูปนามด้วยความเป็นจริงเราต้องสำเนียกอยู่ตลอดเวลา เช่นว่าเรากำหนด อาการพองอาการยุบพองน้ออย่างนี้ต้นพองเป็นอย่างไรสุดพองเป็นอย่างไร หรือ กำหนดว่ายุบน้ออย่างนี้ต้นยุบเป็นอย่างไรกลางยุบเป็นอย่างไรสุดยุบเป็นอย่างไร อาการพองอาการยุบที่เรากำหนดแล้วมันเป็นอย่างไร มันฝืดฝืดอึดอัดแน่นแน่นคล้ายกับใจจะขาด หรืออาการพองอาการยุบมันเร็วหรือมันสั้นหรือมันยาวอะไรทำนองนี้ผู้ปฏิบัติต้องรู้ต้องสำเนียกอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาและต้องสำเนียกอยู่อย่างอย่างนี้ทุกครั้งทุกครั้งที่กำหนด เมื่อเรากำหนดได้อย่างนี้และสำเนียกอย่างนี้ก็จะเห็นรูป เมื่อเห็นรูปแล้วก็จะเป็นเหตุให้เห็นนาม เพราะว่านามนั้นอาศัยอยู่ในรูป อุปมาเหมือนกันกับน้ำมันงา ในเมล็ดงาที่เรามองเห็นอยู่ เรามองเห็นแต่ภายนอกแต่ไม่รู้ว่าภายในมันเป็นอย่างไร เมื่อเราเอาเมล็ดงาไปสกัด ด้วยกรรมวิธีแล้วก็บีบหรือสกัดน้ำมันของงานั้นออกมาเราก็เห็นน้ำมันน้ำมันงา ข้อนี้สันใดรูปนามก็เหมือนกันฉะนั้น หรือว่าหรืออุปมาเหมือนกันกับเรานะทำน้ำขุ่นให้ใส ธรรมดาน้ำ ที่เราดื่มเราก็เห็นว่ามันใสเต็มที่แต่ถ้าเราใช้กรรมวิธีเช่นเอาสารส้มลงไปแกง หรือไปแช่ไว้อย่างนี้ไปแช่ไว้แล้วก็วางไว้สักเมื่อพักพักหนึ่งเราก็จะเห็นตะกอนของของน้ำอยู่ในขวด ข้อนี้ชั้นใดรูปนามก็เหมือนกันฉะนั้น เมื่อใด เราเห็น รูป เห็นนามชัดด้วยปัญญาแล้วก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เห็นกิเลส ซึ่งจะเกิดอยู่ในขันธสันดานของเรา คือเมื่อก่อนนู้นเราไม่รู้ว่ากิเลสมันเป็นอย่างไรโลภะโทสะ โมหะราคะมานะทิฏฐิตัณหาอุปทานมันเป็นอย่างไรมันอยู่ที่ไหน เราก็ไม่เห็นมัน ต่อเมื่อใดเราเห็นรูปเห็นนามชัดด้วยปัญญาแล้ว เราเพ่งพิจารณาลึกๆเข้าไปด้วยสติปัญญา ก็จะเห็นทันทีว่าเอ๊ะ โลภะโทสะโมหะมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้มันอยู่ที่จิตนอนอยู่ในในจิตใจของเราอยู่อย่างนี้อย่างนี้เป็น เมื่อใดเห็นรูปเห็นนาม เมื่อใดเราเห็นรูปเห็นนามชัดแล้วก็สามารถที่จะแยกรูปแยกนามออกจากกันได้ ไม่เห็นรวมๆกันเหมือนเมื่อก่อนเราจะเห็นว่าเอ๊ะตนนี้เป็นรูปตนนี้เป็นนาม เรากำหนดพองเนาะตรงนี้เป็นรูปตรงนี้เป็นนาม เรากำหนดว่ายุบเนาะอย่างนี้โอ้ตรงนี้เป็นรูปตรงนี้เป็นนามเกิดความรู้ขึ้นมาเช่นเรากำหนดว่าพองเนาะอย่างนี้ เราก็เห็นว่าเอ๊ะอาการพองนี้เป็นรูป ความรู้สึกว่ามันพองเอามันพองนี่มันเป็นนาม ยุบเนาะ พองยุบนี่เป็นเป็นรูปความรู้สึกว่ามันยุบนะมันเป็นนามเกิดขึ้นมาในในจิตในใจ หรือว่าเรากำหนดทางตาเห็นหนอเห็นหนอเห็นหนอตรงไหนมันเป็นรูปตรงไหนนี่เป็นนาม เมื่อกำหนดไปกำหนดไปมันก็รู้รู้ทันทีว่าเอ๊ะตา ก็ดีสีก็ดีนี่เป็นรูปความรู้ว่า เป็นสี ต่างๆสีเหลืองสีดำสีแดงหรือภาพต่างๆที่เราเห็นมันมันเป็นนาม หรือในขณะที่กำหนดหู เมื่อได้ยินหนอได้ยินหนอตรงไหนมันเป็นรูปตรงไหนมันเป็นนามในขณะที่เรากำหนดไป เมื่อเราใช้ปัญญาพิจารณาไปก็จะเห็นทันทีว่าเอ๊ะ ในขณะที่เรากำหนดว่าเห็นหนอเห็นหนอนี่ ตาของเราก็เป็นรูปสำหรับความรู้สึก ของเรานั้นเป็นนาม เรากำหนดว่าได้ยิน ได้ยินหนอได้ยินหนอตรงไหนมันเป็นรูปตรงไหนเป็นนามเมื่อเรากำหนดไปกำหนดไปก็จะรู้ทันทีว่าเออ หูนี้ก็เป็นรูป เสียงต่างๆที่ได้ยินก็เป็นรูป ความรู้สึก ที่ความรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นเสียง เป็นนามเกิดความรู้ทันที ในขณะที่กำหนดทาง ทางจมูกว่ากินหนอกินหนอกินหนอตรงไหนมันเป็นรูปตรงไหนมันเป็นนาม เมื่อเรากำหนดไปกำหนดไปตามลำดับลำดับมันก็จะเกิดปัญญาขึ้นมา เว้ยจมูกนี่ก็ จมูกนี่ก็เป็นรูปกลิ่นนี่ก็เป็นกลิ่นที่เราได้รับรู้ว่ามันเหม็นมันหอมเนี่ยเป็นรูปเป็นรูปความรู้สึกว่ามันมันมันหอมมันเหม็น แล้วเป็นกลิ่นอะไรเราก็รู้มันเป็นนาม มันเกิดขึ้นมาในขณะที่ลิ้นลิ้มรสว่าเรากำหนดว่ารสหนอรสหนอรสหนอตรงไหนมันเป็นรูปตรงไหนเป็นนาม เมื่อกำหนดไปกำหนดไป ลิ้นก็เป็นลิ้นเนี่ยก็เป็นรูป รสอาหารรสอาหารแล้วก็เป็นรูป ความรู้ ความรู้สึกของเราว่า มันเปรี้ยวมันหวานมันเค็มมันจืดนี่เป็นนาม เวลากายถูกต้องอาการเย็นร้อนอ่อนแข็ง เรากำหนดว่าถูกหนอถูกหนอถูกหนออาการถูกก็เป็นรูป อาการร้อนการอ่อนอาการร้อนการอ่อนการแข็งเนี่ยเป็นรูปความรู้สึกว่ามันอ่อนมันแข็งมันร้อนมันเย็นนี่เป็นนามมันจะเกิดขึ้นมาในทันที โดยที่ไม่ได้จำใครมาหรือไม่ได้จำตำรามาว่า เมื่อเราเจริญวิปัสสนากำหนดไปกำหนดไปมันจะเห็นอย่างนี้คือเมื่อเห็นรูปแล้วก็เห็นนามเมื่อเห็นรูปเห็นนามแล้วก็เห็นกิเลสเมื่อเห็นกิเลส แล้วก็ยังเห็นปีดว่าเออเรากำหนดบทพระกรรมฐาน แต่ละบทละบทนั้นมันจะรู้ทันทีว่าอะไรเป็นรูปเป็นอะไรเป็นนามแล้วก็สามารถแยกรูปแยกนามออกจากกันได้อุปมาเหมือนกันกับเราเฉือนหน่อตาล เรามองเห็นหน่อตาลที่มันเกิดขึ้นมาหลายๆหน่อ หรือสองหน่ออย่างนี้ เราก็คิดว่ามันเป็นหน่อเดียวกันแต่เมื่อเรามีดไปเฉือนออกมาเราจะเห็นว่ามันเป็นคนละหน่อ เกิดคนละขั้วข้อนี้สันใดรูปกับนามเหมือนกันฉะนั้นเรามองอยู่อย่ามองหยาบๆเราจะเห็นว่ารูปนามมันเป็นอันเดียวกัน การเดินขวาอย่างซ้ายย่าง อาการพองอาการยุบ อาการเจ็บอาการปวดอาการคิดนี่มันเป็นอันเดียวกัน เราจะเห็นอย่างนี้แต่เมื่อเรากำหนดใช้สติปัญญากำหนดไปกำหนดไปมันจะเห็นเป็นของอ่าเป็นเป็นคนละอัน มันจะเห็นเป็นของละคนละของคนคนละสิ่งละอันขึ้นมาทันที ว่าเอ๊ะตนนี้ อาการ อาการพองอาการยุบเนี่ยมันก็เป็นรูป อาการเจ็บการปวดนี่มันก็เป็นรูป อาการอ่อนการแข็งเนี่ยเป็นรูปเอาความคิดเนี่ยโอ้อะไรเป็นคิดใจคิด ใจนี่เป็นเป็นนามเกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาทันที มันจะเกิดความรู้ขึ้นมาทันทีสมมติว่าเราต้องกำหนดว่าถูกขวาย่างเนาะซ้ายย่างเนาะ อะไรเป็นผู้กำหนด ใจเป็นผู้กำหนด ใครเป็นผู้ก้าวขาเป็นผู้ก้าว ขาก็ดีใจก็ดีสองอย่างนี้อันเดียวกันแล้วคนละอัน มันจะเห็นขึ้นมาเอ๊ะขานี่ก็เป็นรูปใจที่กำหนดนั้นเป็นนาม แม้กรรมฐานอื่นๆที่เราใช้สติสัมปชัญญะกำหนดมันจะรู้ขึ้นมาอย่างนี้ทันทีแต่ถ้าเราไม่ สำเนียกไม่ได้ใคร่ครวญไม่พิจารณาไม่เจริญวิปัสสนากรรมฐานด้วยปัญญาแล้วเราก็จะเห็นเป็นแต่อันเดียวกันอันเดียวกันอยู่ตลอดเวลา หากว่าเราเจริญพระกรรมฐานอย่างนี้โอกาสที่จะรู้รูปรู้นามโอกาสที่จะเห็นกิเลสตัณหานอนอยู่ในจิตในใจของเราอาการที่ จะเห็นสมาธิสัมอามาบัติมรรคผลมรรคนิพพานเกิดขึ้นในขันธสันดานของเรานะก็ยากนักยากหนาแต่เมื่อใดเราเจริญวิปัสสนาด้วยปัญญาอย่างนี้มันก็จะเห็นรูปเห็นนามเห็นกิเลส เห็นมรรคเห็นผลเห็นนิพพานขึ้นมาทันที